สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และวันนี้นะคะเราก็กำลังอยู่กันในช่วงของแคคตัสสวนอุ่นดินนะคะ แคคตัสวันนี้นะคะที่ฝนจะนำมาแชร์นะคะ แบ่งปันความรู้หรือว่าวิธีการเลี้ยงดูของเขานะคะ ก็คือเจ้าต้น Mammillaria beneckei นะคะ ซึ่งทั่วๆไปก็จะเรียกกันว่าแมมหนามตะขอค่ะ เจ้าแมมหนามตะขอเนี่ยนะคะ ลักษณะเด่นของเขาก็จะอยู่ที่ตะขอโค้งๆงอๆของเขานี่แหละค่ะ ตะขอของเขาเนี่ยจะมี ลักษณะที่โค้งงอ มันจะคอยเกี่ยวกับวัสดุทุกสิ่งทุกอย่างที่โดนมันเลยนะคะ แม้กระทั่งหนามของเพื่อนเขาเองหรือว่าไปเกี่ยวโดนแคคตัสตัวต้นอื่นๆ เขาก็ สามารถที่จะเกี่ยวได้ค่ะ และถ้ายิ่งเกี่ยวโดนเสื้อผ้าเราหรือว่าถุงมือนะคะ อย่าหวังว่าจะเอาออกได้ง่ายๆนะคะ มีแต่ต้องดึงจนหนามหลุดเลยค่ะ เพราะว่ามันจะแบบเกี่ยวอีลุงตุงนางมากเลย สำหรับแมมหนามตะขอนะคะ ก็เป็นแมมอีกชนิดหนึ่งนะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีความทนนะคะ ทนมากๆ เพราะว่าต้นนี้เนี่ยสามารถเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยได้เลย เน่ายากตายยากนะคะ แถมอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถแตกหน่อขยายพันธุ์ได้เก่งมาก หน่อเขานะคะจะขึ้นรอบต้นเลย แล้วก็น่ารักตะมุตะมินะคะ เล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก่อนหน้านี้นะคะ ฝนก็เลี้ยงใส่กระถางแบบกระถางสองนิ้วสามนิ้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยพอเขานะคะ แตกหน่อออกมาเยอะๆเนี่ย แล้วฝนจะเปลี่ยนกระถางนะคะ มันเปลี่ยนได้ยากมากๆเลย เพราะว่า หนามของเขาเนี่ยมันก็จะเกี่ยวทั้งมือเราเกี่ยวทั้งถุงมือ แล้วมันก็จะแบบ หน่อหลุดไปหมดเลยนะคะ ฝนก็เลยตัดสินใจเอามาปลูกใส่กระถางรวมกันนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็เอาไปเลี้ยงกลางแดดร้อยฝนร้อยเลยค่ะ ปรากฏว่าเขานะคะ ก็ยิ่งแตกหน่อออกมาเร็วหนักกว่าเดิมอีกนะคะ แล้วก็ยังเห็นดอกของเขาด้วยค่ะ ดอกของเขานะคะ ก็จะมีสีม่วงนะคะ สวยมาก น่ารักมากเลย แล้วก็ในส่วนของเวลาที่เรานะคะจะ ทำการเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ เราจะต้องมีอุปกรณ์พิเศษนะคะ ในการช่วยเปลี่ยน เราจะมาใช้มือของเรานะคะ กับถุงมือเนี่ยในการเปลี่ยนกระถางให้กับ ให้กับต้นเขาไม่ได้เลยนะคะ เราจะต้องใช้เป็นพวกฟอร์เซปนะคะ ช่วยหนีบช่วยแงะช่วยจับ หรือใช้เป็นตะเกียบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หนีบที่ลำต้นเขานะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้เป็นอย่างอื่นที่เขาสามารถเกี่ยวได้เนี่ย มันจะเกี่ยวจนหน่อหลุดไปทั่วเลยค่ะ ฉะนั้นนะคะ สำหรับต้นนี้เนี่ย ทางที่ดีที่สุดถ้าเพื่อนๆมีนะคะ ควรจะปลูกเขาไว้ในกระถางที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ปลูกแบบทิ้งไว้เลยอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกกอให้มันแบบเป็นพุ่มใหญ่ๆ เหมือนโดมอะนะคะ ถ้าเป็นลักษณะนั้นเนี่ยจะจะสวยมากเลย แล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาบ่อยด้วย นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าหนามของเขาเนี่ยสวยมาก จะเป็นสีดำแล้วก็โค้งงอนะคะ ในความสวยของเขาก็มีความโหดเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเรื่องการรดน้ำนะคะ เราก็สามารถรดน้ำได้เหมือนกับแคคตัสสายพันธุ์อื่นๆเลยค่ะ หรืออย่างถ้าจะเลี้ยงเหมือนของฝนนะคะ ก็คือแดดร้อยฝนร้อยเนี่ย ฝนก็เลี้ยงเขาเอาไว้แบบทั่วๆไปเลย รดน้ำบ้างไม่ได้รดน้ำบ้างนะคะ แต่ถ้าอย่างเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยก็จะไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าดินที่ฝนใช้ปลูกเนี่ยจะเป็นดินที่ปลูกกระบองเพชรทั่วๆไป แต่ว่าฝนจะเพิ่มในส่วนของหินภูเขาไฟเบอร์หนึ่งนะคะ ใส่เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งส่วนค่ะ เพื่อให้เวลาที่ฝนตกเนี่ยน้ำจะได้ระบายได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วเขาก็จะไม่มีน้ำค้างอยู่ในกระถาง เมื่อไม่มีน้ำค้างอยู่ในกระถางเนี่ยหัวของเขานะคะ ก็จะไม่เน่าค่ะ ส่วนเรื่องโรคและแมลงนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ฝนยังไม่เคยเจอโรคหรือแมลงสำหรับเอ่อที่มารบกวนเขาเลยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแคคตัสที่เลี้ยงง่ายและดอกก็สวยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ไม่ติดเรื่องไม่ติดเรื่องที่หนามเขาโหดนะคะ หรือว่าหนามเขาเป็นตะขอเนี่ย น่าจะมีสะสมเอาไว้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งแคคตัสที่ราคาไม่แพงเลย เพราะว่าเขาขยายพันธุ์ได้ง่ายนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝนก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องสวนอุ่นดินมานะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ